จีลองแกล้งปล่อยข่าวพี่โจได้ตกลงใจเป็นผู้จัดการให้กามินแล้วอยากเห็น react อย่าทำค่ะ มันเป็นเกมเด็กสามขวบ สู้ด้วยความจริงค่ะ คุณจะชนะคำโกหก ถ้าคุณสู้ด้วยคำโกหก คุณจะต้องโกหกไปเรื่อยๆ พวกเราตระหนักในข้อนี้นะคะ ถ้าเราจะสู้ในสงครามที่เป็นมารหมาหมู่เป็น smear campaign แบบนี้ คุณต้องสู้ด้วยความจริงเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องเล่นเกม ความจริงคือความจริง ดาด้าเขียนมาดีมากเลยนะคะ บอกว่าแล้วทำไมจะฟ้องไม่ได้งง ใช่ค่ะทำไมจะฟ้องไม่ได้ สิทธิของบุคคลมีสิทธิตามกฎหมายเท่าเทียมกันค่ะ มันเป็นสิทธิ เหมือนคุณก็มีสิทธิ์ เราก็มีสิทธิ์ ดิฉันมีสิทธิ์กามินมีสิทธิ์ค่ะ ในกฎหมายไม่ได้เขียนว่าคนไทยเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ฟ้องค่ะ คนไทยเขียนว่าบุคคลใดก็ตาม แล้วในรัฐธรรมนูญนะคะ สิทธิเท่าเทียมกันตามกฎหมายนี่ไม่เลือกเชื้อชาติ เพศ วัย เผ่าพันธุ์ ศาสนา ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เห็นโอมชอบอ้างรัฐธรรมนูญเหมือนคนเก่งกฎหมายอะ ก็ลองดูค่ะ แต่ไม่ถอยนะคะ เพราะว่าถ้าคนกลัวแล้วถอย ความชั่วชนะค่ะ ง่ายๆแค่นี้ โอเค ขอเชิญท่านต่อไปค่ะ
มาเมืองไทยครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ว่าความจริงคืออะไร แล้วก็เอาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะกลับคืนมาเพราะกามินถูกใส่ร้ายกล่าวหาใส่ความแบบไม่ไม่เหลือความเป็นมนุษย์เลย แล้วก็ศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงเกียรติยศของความเป็นลูกผู้หญิงว่าเขาถูกใส่ร้ายการมีชู้นอกใจขายตัว คือแบบอะไรที่มันต่ำช้ามากๆ ซึ่งมันไม่เป็นความจริง เขากลับมาเพื่อการนี้อย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากๆคุณแม่เขาเลือกเอาคุณแม่มาด้วยอะแม่ที่มีลูกสาวที่รักมากแล้ววันหนึ่งลูกสาวถูกกล่าวหาว่าเขาเป็นครอบครัวมิจฉาชีพ วางแผนกันตั้งแต่แม่พี่ชายแล้วก็กามินมาหลอกผู้ชายคนหนึ่งในเมืองไทยซึ่งซึ่งมันไม่ใช่เลยอะค่ะเขาจึงพาคุณแม่มาด้วยเออพี่โจก็จะเป็นคนที่ set up การมาเมืองไทยครั้งนี้ งานแถลงข่าว press con ทั้งหมด แต่สิ่งที่กามินจะพูดคือสิ่งที่กามินพูดจากตัวเองจริง ๆ ที่ที่เขาอะจะส่งข้อความมาให้พี่โจ แล้วก็เป็นเป็นเรื่องอะไรที่เป็นความจริงในตัวเขาอะเขาบอกกับพี่โจว่าถ้าเขาไม่มีโอกาสได้พูดความจริง ให้คนไทยได้รู้เขาขอจากโลกนี้ไปดีกว่า
ก็ฟังคลิปในช่วงแรกทุกคนก็ได้ยินแล้วก็พี่โจเองอ่ะก็บอกว่า เออ กฎหมายมันคุ้มครองไม่เลือกเชื้อชาติสัญชาติ อืม แต่ก็บอกว่าพี่โอมเห็นบอกว่าพี่โอม อ่าชอบอ้างรัฐธรรมนูญ พี่โอมก็ ก็ต้องอ้างรัฐธรรมนูญครับ เพราะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเราเนาะ แล้วก็ตามที่พี่โจเขาพูดมา ก็เดี๋ยวจะจะอ่านเนื้อหาแบบเต็มให้นะ ในช่วงที่พี่โจเขาพูดออกมาว่าสิทธิ์ของที่กามินมาฟ้องคนไทยเขาใช้สิทธิ์อะไรใช่ไหม ก็อ้างถึงข้อนี้ เอ่อ มาตรา ยี่สิบเจ็ด บุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย มีสิทธิเสรีภาพและได้รับความคุ้มครอง วรรคสาม การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ไม่ว่าด้วยความแตกต่างในเรื่องถิ่นกำเนิด เชื้อชาติ ภาษา เพศ อายุ ความพิการ สภาพทางกายหรือสุขภาพสถานะของบุคคล ฐานะสถานะทางเศรษฐกิจ หรือสังคม ความเชื่อทางศาสนา การศึกษา การอบ การศึกษาอบรมมันแหละ หรือความคิดเห็นทางการเมือง อันไม่ขัดต่อบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือเหตุอื่นใดจะกระทำไม่ได้ครับ ก็ข้อนี้ก็น่าจะเป็นข้อที่พี่โจเขาหยิบยกขึ้นมามาเพื่อที่จะพูดถึงนะครับ ในประเด็นที่บอกพี่โอมชอบยกรัฐธรรมนูญมา ก็อยากให้อ่านแบบเต็มนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวดสาม สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย ดังนั้นแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นต่างด้าว ไปใช้แค่ประมวลกฎหมายอาญาก็พอ ไปรักษาสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายอาญาของไทยที่อนุญาตให้ใช้สิทธิ์ได้นะครับ อย่ามามั่วกับรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขียนไว้หมวดสาม ในรัฐธรรมนูญมันมีประเทศใครประเทศมันไม่เกี่ยวข้องกัน แต่กฎหมายแต่ละประเทศมันจะคล้ายๆกันนั่นแหละ ก็ใช้แค่กฎหมายพอนะ อย่าไปมั่วกับรัฐธรรมนูญ
สุดยอดได้อีกคดีแล้ว เย้ เยี่ยมมากนัดสุดยอดได้อีกคดีแล้ว เย้